ต่อนะครับที่จังหวัดแพร่เขามีการจัดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายในรูปแบบท้าทายหรือว่าเป็นการ Challenge นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่ข่วงวัฒนธรรมเมืองแพร่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่นำคณะข้าราชการนักเรียนนักศึกษาประชาชนออกกำลังกายตามโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายในรูปแบบท้าทาย Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการออกกำลังกายและเล่นกีฬาสะสมแคลอรี่ระดับจังหวัด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัยนะครับได้ออกกำลังกายโดยเน้นกีฬาอย่างสม่ำเสมอส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัยได้มีการตระหนักถึงประโยชน์ของการเล่นกีฬาเข้าถึงโอกาสในการออกกำลังกายและกีฬานะครับโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆทั้งส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนกว่า สามร้อยห้าสิบ คนด้วยกันครับ ดีเลยนะครับ